สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปนะครับผม ของงวดประจำวันที่ สิบหก สำหรับวันที่ สิบหก นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ สอง กับ ห้า นะครับผม ก็มารอบเดียวนะครับผม ห้า มา เลขวิ่งนะครับผม ถือว่าหลุดนะครับผม สำหรับ สอง มา สอง สาม นะครับผม สาม สอง ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ สามหก นะครับผม หกศูนย์ ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบเจ็ด ชอบก็คอยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สองกับแปด สำหรับสองจะมี สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก และก็สองเจ็ด แปดจะมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า และก็แปดหก แอดมินจะกันให้หนึ่งตัวนะผม เจ็ดสาม สำหรับสายเบิ้ลนะผมมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผมมีหกหนึ่ง หกสองหนึ่ง ศูนย์สองห้า หนึ่งแปดสาม แล้วก็เจ็ดแปดสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ